ครับผมเดี๋ยววันนี้เรามา จูน ความเร็วหน้าปัดนะครับ ให้มันตรงกับ GPS นะครับ นี่จากที่ผมวัดดูก็คือมันจะค่าขึ้นประมาณ 10 G นะครับ โอเคเบื้องต้นเลยเปิด กุญแจครับ แล้วก็เปิดไฟหน้าด้วย โอเค แล้วก็เบรกคันเร่งค้างไว้สุดเลยครับ แล้วก็เป็นไฟสูงไฟต่ำ ไปเรื่อยๆครับจนกว่าตัวเลขไม่จะกระพริบนะครับ กระพริบแบบนี้ครับ แล้วเราก็ ปรับ เลี้ยวซ้ายลด เลี้ยวขวาเพิ่มนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงครับเพราะผมปรับลงมาละ ปรับไป โอเคเดี๋ยวให้เหลือประมาณ55นะครับ โอเค เมื่อเราเสร็จแล้วเราก็ปรับไปสูงไปต่ำ ตัวเลขจะค้างครับ แล้วก็ ผ่อนคันเร่งลง ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ก็ ไปลองปรับจูนกันดูครับ เดี๋ยวผมก็จะไปลองขับดูว่า เลขตรงกับ GPS ที่ผมจับหรือเปล่าครับ โอเคครับ